กระโดดเหรอ
ใช่นั่นนักโดดนักโดด
อ๋อ
มีดีอยู่แค่เรื่องเดียวเรื่องโดด โดดตึง
โอเค
เปเปอร์เล็ก ดี เอฟ เอ็ม แข่งวันนี้ Pacific League Stage หนึ่ง เปเปอร์เล็ก ดี เอฟ เอ็ม สองศูนย์ป่ะโทนี่
เป็นเล็ก ถูกพี่เป็นเล็กเอ้ยแต่ไอ้นั่นลั่นจัดเลยนะ
สองศูนย์ป่ะ สองศูนย์ไหม
ดี เอฟ เอ็ม ไอ้อะไรที่มันดีมันสี่สิบตัว
ไอไอนี่ไง duelist มันอะไอชื่ออะไรวะไอผมยาวผมยาวๆอะ
เออ เมซี่เมซี่อะ เมอะไรอะตัวเอ็มอะ
มันมันคมจริงไอไอไอเมย์ทักอย่างนั่นแหละเออมันคมจริง โคตรแบกอะมันจะตัวแบกทีมอยู่ตัวเดียวอะเท่าที่กูเห็นนะโหดจริง
อืมตอน
ไอคนเล่น duelist มันอะ
เทเลต ข้างนอก อ๋อดื่มอีกแล้วเหรอ ยังขยันดื่มเหมือนเดิมนะ ปรับฟอร์ม
แล้วก็นี่ไงสองศูนย์หรือสองศูนย์หรือสองหนึ่งแต่ไปว่าเล็กแน่
สองศูนย์พี่
เนาะสองศูนย์ดีเอ็มไม่น่าไม่น่าไหวไปเล็กตอนนี้ขนาดทีวันยังโดนสองศูนย์นะคิดเอาแค่นั้นเถอะ
เราเล่นข้างนอก มั่งอะ
Watch out!
ปล่อยข้างในอะ
เออลองเล่นข้างนอกเถอะข้างในไม่ไหว
นี่นี่เล่นนี่
Watch out!
จริงว่ะลองลองข้างนอกดีวะ
นี่นี่นี่ตรงนี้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 
Watch out!
เออเออกูว่าลองข้างนอกแล้วกันข้างในกูว่ากูยอมแล้วข้างในแม่งเดินไม่ได้เลยอะ
โอ้โหโดนลุม
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้โห
อื ม
โดนอะไรวะ
กลัว
ครับผม
โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรถ่ายสองเลย
ผมผมโดนเนตครับ
โดนหลังยิงไง
เยอะเหรอ
เออ
พี่เปียกไปยังอ่ะ
โอ้โหหน้าหลังเฮ้ย
อ้าว
ไปยังอ่ะพี่
ตอนไม่ทันตอนไม่ทันอ่ะเด็ก ยังไม่ตายยังไม่ตายไกลก่อนดิแค่อย่าท้อใจเราอย่าท้อ
<laughs>
อ้า
ไกลกี่โมง
มูเมนต์ผมกำลังซิ่ง
ใช่
ลงไหนคะ
เลยเกมนั้นน่ะที่พี่บอกให้ผมปรับมา
คือซิ่งเลยฮะ
ใช่กำลังอยากเล่นเลย
มันต้องปรับ
ลงไหนดี
น่าจะปรับ มึงไม่รู้หรือว่ามึงเพิ่งเพิ่งจะอยากลองปรับเพราะมันมีปุ่มนั้
สองไหม
เพิ่งเพิ่งรู้พี่ผมเห็นพี่เล่นแล้วผมเลยเอ้ยมันดูพิวๆก็เลยถาม
นอะ เฮ้ยฟิวฟิวเลยดิ
พี่ครับพี่มีเมียเยอะหรือมีเมียน้อยไม่มีครับ
ฟิวจะยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
อืม
กูว่าจะกลับได้เจโรช้าแล้วที่กูเล่นอยู่ทุกวันนี้คือกูมาลองเล่นเจโรเร็วแบบมึงนะเหี้ย อุ้มปืนยากชิบเป่งเลยสัส
แต่ผมก็อยากเล่นช้าๆนะช้าๆมันดูแบบยิงง่ายเดียว
คือถ้าเกิด first first ไม่โดนอ่ะโอ้โห reset เป้าโคตรยากแล้วเพราะว่ามือขยับนิดเดียวเป้าไม่ขยับแล้วอ่ะ ถ้าเกิดแบบ พูดง่ายว่าถ้าเกิดแบบวางเป้าไม่ดีอ่ะ จังหวะพีกอ่ะ
เอ้าเบอร์สองลงกลางเหรอ
สะบัดโดนโคตรยากเลยแม่งมันเร็วจะ
นะใช่
มาพี่กินไก่ดีกว่ามากินไก่แล้วไปเลย
มันไม่มีคน
มามากินไก่มากินไก่มา กินไก่แล้วลั่นเลย
อุ้ย
อยู่ข้างบนเหรอพี่บัส
นั่งดีๆก่อนวะ
ไม่มี
ใช่
อย่างนี้ละโดนหลังยิง
ชุบชุบหน่อยพี่
โอ้โหแม่งเอ้ยกูจะวิ่งหนีก็ไม่อยากจะวิ่งหนีก็หนีไม่ได้
พี่บัส
มาแล้ว
ไม่เป็นไรฝากชุบด้วย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเขาชุบเคลียร์ไปก่อนเหลือมีคนเดียวเอง
เปิด เคลียร์ไปก่อนกลัวจะไปชุบอีกทีหน้าล็อบบี้อ่ะ
ไหวพวกมึงไหวคนที่เดียวเองคนแค่กี่คนวะสิบสี่คน
คน
สิบเอ็ดคนเอง
เออ
อุ้ย ข้างหลังมา
Marked a location.
ตกกลางได้ไหม อุ้ยแอบเปิดก่อนเลย
มาดีวะ รู้จักออนไลน์ทำเป็นที่โผเปล่า ไปชุบไปด้วยไปด้วย โอเค
โอ้โหเปิดเด็กเกียโดดปาดได้กากมาก
เออไม่โดน
ชุบกูด้วยอ้าวแล้วทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
มากูได้เริ่มจีบแล้วไม่มันเกิดมึงตายช้าเกินเลยไม่เกิด
เอา เอา เบอร์สองไม่ได้
ไปแล้วไปก่อนที่มึงจะตาย
พี่อ้อมขอบคุณหัวใจหนึ่งดวงด้วยครับ
อะไรเดี๋ยวค่อยไปชุบมันข้างนอกไปฆ่าคนก่อนเหลือแค่นี้คนเดียวเหลือเจ็ดคนเอง ไอ้โทรเป็นไงบ้างตรงนั้นอะ
ดวนเดี๋ยวพี่
เยอะเหรอ
ขอปั๊มยาก่อนได้ไหม
อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่บัส
ไม่อยู่สมองนะ
อ้าวแล้วที่ผมยิงน็อกไปโดนล้างหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ยหลบไว้หลบไว้หลบไว้มันเดินไม่ได้หลบไว้
ยิงไม่โดนอยู่ตรงบันได
เดี๋ยวไปดักมันให้
อยู่ตรงบันได
โอเค
บันไดฝั่งโน้นเลยนะ
มันเดินไปนู่นแล้วมันเข้ามันเข้าไปนู่นแล้วมันเข้าไปนู่นแล้ว
ไม่มียาดี
เดี๋ยวไปดักมันให้
ขอยา ก็
มันน่าจะมาโผล่นี่ มันน่าน่าจะมีตัว
เนี่ยพี่อะ
คนครับ
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
จะไปชุบเพื่อนป่ะ
ตัวนี้
อยู่ข้างบนเหรอมันขึ้นได้เหรอ
ไม่อยู่ข้างล่างไม่อยู่หน้านะ
ก็ขอบคุณดอกกุหลาบอีกสามดอกด้วยนะครับ
อ๋อ ผมนี่เข้าไปพี่เวท โดดไป
อืม
โอ้ย
ตรงกลางตรงกลาง
เหลือเท่าไหร่สุดท้าย
น็อก
ล็อกยัง
น็อกกันน็อกแล้ว
บอกแล้ว
หมดละทั้งนั้นอะสวย ว่าละแล้วกูบอก เอ็ม จี ว่ะ ปืนทำ
นี่ศพใคร
ฉันขอแค่เธอ
อืมอืมเรียกพี่บาสได้ยังอ่ะ
This ends now, Megatron.
เดี๋ยวไปชุบให้มันเรียกไปแล้วตรงกลางอ่ะเดี๋ยวไปชุบกัน
เอาลืม ลืมตั้ง
Prime still breathes. How tedious.
ไหนอะเรียกตรงไหนอะ
ต้องมาเรียกบ้านชุบมันเรียกไปแล้ว
ลืมตั้ง
เรียก
อ๋อ
เสา
กูไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวไปชุบมาไหน
เรียบร้อย
I'm recalling a teammate. Thanks.
มีรถจอดอยู่บนเขาอะ
Watch out!
โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบโรเฟ่หนึ่งดอกด้วยครับ
เฮ้ยขับแล้วรถอะ
คุณดิออน
อ่ารถก่อน ไม่มีคนเออใช่
มันเชื่อหรือไงครับ ผมได้สิบคิวกินไก่เนี่ยทำไม่ได้สักที ตายไม่หยุด
สิบคิวกินไก่แค่สิบคิวกินไก่อะนะ
ตรงนี้น่าจะโดด
อ่ะ
เดี๋ยวกูพามึงลั่นเองเกมเนี่ยกูพามึงกินไก่ไม่ต้องกลัวกลัวจริงนะ กูไม่อยาก
น่าแต่กูไม่ได้อะไรนะ
กูแค่กูแค่ไม่อยากนั่งแบบเอนหลังเฉยๆแหละพากินไก่ละกูนั่งเอนหลังละเอ้ยกูนั่งแบบไม่พิงละ กูอาจจะเก็บหลังไว้วาโลไงแต่ว่าไม่แบบกูทนไม่ไหวอีกต่อไปละ ไม่มีไก่ทีกูนั่งแบบไม่พิงละ นั่งแบบไม่พิงแม่งยิงดีกว่าจริงแต่เมื่อยหลังจัด อะไรรถไม่มีเหมือนเกมนั้นอีกแล้วเนี่ยกูตายเกือบแล้วไก่โทรเหมือนเดิมเลยสองคนอย่างเงี้ยเนี่ย
เอ้า
หารถเนี่ย
เอ้าแล้วข้างบนใครอ่ะขับรถอยู่ สองคันเลย
ใช่อ่ะไม่มีนะไม่มีเฟซไม่อยู่นั่นนะ
มี
เดี๋ยวไปหารถก่อน
ว่าไงอะพี่
จะกลับมา
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยทำไมกูเข้าวาร์ปไม่ได้วะ เออ
Watch out!
เออ
เออ
เออ เออ
เออ
ไอ้โทแก้กูว่าเราต้องแก้ละ
เออ เพื่อนมันน็อกตัวเดียวอ่ะ อยู่บนเขาเลยอ่ะ
มันอยู่บนไหนบนเขาเหรอโอเค
ผมโดนนี่เปียกผมโดน
อยู่บนเขาเลยใช่ใช่บนเขา
ได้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 เดี๋ยวกลับไปช่วย
จอดอยู่บนหัวผมอะ
วิ่งอยู่เลยครับเนี่ยนะ ไม่มีของสเก็ตลูกกูดาว
โอ้
เออ
เอา เหี้ย
ชุบผมได้อะ
อย่างขิม
เอ้บ้านชุบอะ
เออ
มันน่าจะชุบมันน่าจะชุบเพื่อนติดอยู่มันหลายตัวอยู่นะ
Don't give up. Your
สามคันรถอ่ะ
อะไร มึงชุบไอ้โทรมาดิ
teammates can still recall you.
กูไม่มีเกิดแล้วด้วย
เออเดี๋ยวกูช่วยเอง
ยังไงปี
ไม่ไงฆ่าน้องกู มาดิมึงวัดมาดิ ต้องไปวะอยู่นี่แม่งไม่แต่ผิดมันไม่ได้วะเฮ้ยมันโดนมันโดน
เฮ้ยมีสองตี้มีสองตี้
มัน เอาคนอื่นอีกแล้วไม่ใช่มันโดน
โหลดชู
อ๋อเราส่งไปฟาร์มในอีเวนต์อยู่
ชื่อบาสครับชื่อบาส
เออ
อ๋อ
กูค้ำไว้ให้กูค้ำไว้ให้
เนี่ยกูแต่เบอร์สอง
อ๋อนี่ไงรถมันกูเห็นละมันกลับมารถมันโดนกูแน่
พี่บาส
ใช
ว่าจังไหน
่มันแต่มันมีสองสามมันมีสองสามคันเลยนะรถอ่ะ
โซดา น่ารักเอ้ยอะไรนะ
อ้าวเหรอโอเค
ใช่
เดี๋ยวไปจัดงานมันเองไม่ต้องห่วง
โซดา สวัสดีครับ
ไม่เห็นปะวะ
เอาคุณหัวใจหนึ่ง
ไม่น่า
บางทีมันเห็นบักนะ
นวลเหมียวหนึ่งตัวแล้วนะมาม่าหนึ่งอันไอติมหนึ่งอันดอกกุหลาบหนึ่งดอกแล้วนะมาม่าหนึ่งอันเหมียวหนึ่งตัวด้วยครับโซดาซ่า
เฮ้ยมันไปหาไปตรงนู้นเลยว่ะมันซ่าอยู่แล้วน่ะ
ซ่าป่ะโซดา
ใช่ปะวะ
มันมุมมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ยิงเพื่อนน็อกปุ๊บเขารีบมาเลย
I'm recalling a teammate.
อะไรมึงชุบยัง
รักเพื่อนจัด
มามึงชุบมาไอโทรอะได้เวลาล้างแค้นละ
มันอยู่ไหนอะ
Thanks.
เขาเดินไปโทรมาดิ
อยู่บนเขาเดิมเลยครับ
มันจะเปิดแล้ว
เราเข้าหลัง
สิบคิว
มันจะมารถมันจะมารถได้กูได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งมารถน็อกตัวดักบานน็อกละ
แหม น่าอุ้ยเฮีย
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
โอ้ยข้างล่างนี้
Watch out!
น็อกสามน็อกสามน็อกสามเหลือตัวเดียวเหลือนี้ตัวท้าย
Watch out!
เนินนี้เนินนี้
ตาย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 
Marked a location.
เออ <laughs> ซ่าเหรอจ้าครบไว้หมดครับไหว
ว่าไงโซดาอ้าวเรียกอะไรเงียบเลย
ฮะ มาขึ้นมากับเฟียโอเค
ผมชอบลูกสาวแม่ครับ
ขอหากระสุนเขียวแป๊บนึงนะ
เฮ้ พี่บาก็เล่น TikTok นี่ว่ะ
เว้ย โอ้ปวดฉี่อ่ะวันนี้รีบไปกินไก่ก่อนที่จะปวดฉี่จะทนไม่ไหวแล้ว
อ่ะกูไม่เล่น TikTok แล้วกูจะ
Marked a location.
stream เหรอก็ถามแปลกๆ
มันก็ stream แต่ว่าไม่ดูอะไรเลยไง stream อย่างเดียว
stream เออกูว่า stream อย่างเดียวแหละกูไม่ค่อยได้ดูอะไรหรอก
แต่ร้องเพลงใหม่เป็นนะ
TikTok ตอนหลังแม่งน่าเบื่อตรงที่เวลาเราดูอะไรมันชอบแบบเอาคลิปเดิมๆมาให้ดูอะ
เพลงอะไรมันเพลงเก่า
มันเพิ่งมาฮิตใน TikTok ไง
เวลาเราเสพอะไรมันชอบแบบ เดิมๆอยู่ข่าวเดิมๆมันชอบมาให้ดูบ่อยๆอะน่าเบื่อ TikTok ตรงนี้แหละ
โอ้โห
พี่ออนขอบคุณดอกกุหลาบสิบดอกด้วยครับขอบคุณนะครับจะถามอะไรดี
รถไม่ดีเออ
เฮ้ย
แค่รถไปรถก่อน
อ้าวแล้วเมื่อกี้เรียกพี่บาส
ไปเบิกรถก่อน
เรียกเฉยๆใช่ไหมไม่ได้การถามอะไร
รถเบนท์ลีย์เลยนะ
ปุ่มเดินแล้วแต่คน
อะไรนะ
เอ่อลองถาม
ถนัดครับ
มันคือรถอะไรเฟียไม่รู้
ครับ อ่า
ลี่
เฟีย
แบบเล็กก็ดี
เฟียเห็นเป็นรถเฟียไม่ได้โหลดทรัพยากร
ไม่ได้โหลดทรัพยากร
ใช่ใช่ไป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 รถใหม่รถใหม่รถใหม่
มันคือเบนท์ลีย์เบนลี่
ฮะ น้ำมันจะหมด
จบอ๋อทำไมพี่ออฟพี่มัดอยู่
สามสิบสองคนอะยังไงเราก็ต้องไกลอะตอนเนี้ย
จริง
เฮ้ยคนขวามือสวยสวย
ตรงนี้พี่เป็นมิตรที่ดีเออมีคน
เฮ้ยเอาดิไอ้บาสไอ้บาสเอาไอ้
เจอรถ
เอ้ยพี่เมกาทรอน
ไอ้ม่วงอะ
เอาพี่
เมกาทรอน
เอาดิเอาดิเอาดิพี่ม่วงโดนกูแน่
ในบ้านยาว
Watch out!
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่พุ่ง L อะไปเอา L ดีกว่าปะ
ไม่หรอก
เล่นในบ้านนะไม่ระวังดูมันแปลงร่างนะ
โอ๊ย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  ช่วยกูด้วย
ว่ายังไงวะ
ในบ้านน็อกหนึ่ง
ไม่กระตุกเยอะกูแม่ง
มันจะมาปิดกูแล้วช่วยกูหน่อยอ๋อมันชนบ้าน
ไม่ใช่เปียก
ปั๊มยาแป๊บนึงนะ
โอ้ย โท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 
ไม่มันชุบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
รถมารถมา
ช่วยเพชรด้วยช่วยเพชรด้วยเรียกว่ามีชีวิตอยู่ โอเคโทมันอยู่บนบ้านกู
แทงไม่ตายเลย
มันเหลืออีกตัวหนึ่งบนบ้านอ่ะอยู่บนบ้านอ่ะ
กระตุกจัดเลยแม่งจังหวะหมกเมื่อกี้
บนบ้านอีกตัวเดียว แป๊บนึงนะเบอร์สอง
เดี๋ยวไปไปชุบเองเล่นเลยเดี๋ยวไปไปชุบเองเดี๋ยวไปห่อไปชุบเอง ช่วยโทนี่เล่นเลย
บอกว่า
โอเค
เรียกบาส เรียกบาสครับ
<laughs> มา
เรียกกูแต่เบอร์สอง
มาแล้วเพื่อขอเป็นแม็กซ์ก่อน
เฮียน้อยใจว่ากดฆ่าตัวตายเลยเขาเรียกกูแต่เบอร์สองหยอกหยอก
เดี๋ยวไปชุบพี่เมก
เฮ้ยเดี๋ยวแค่ไม่ไม่กี่คนก็จะกินกันละ โอ้ยปวดฉี่อ่ะ ฉี่มันก็หรอ
ดีครับพี่เบอร์สองอ๋อสวัสดีครับน้องจิ๋ง จิ๋งจิ๋งอะไรเนี่ย ชื่อเรียกยากเหลือเกิน เบอร์สองจะโชว์ เบอร์สองขอเกิด
แป๊บนึงนะ ปวดฉี่ทุกคนขอ ปวดฉี่จริง
ไอ้เหี้ยยิงก่อนไม่โดน
เบอร์สอง มันวิ่งเข้ามาบ้านเบอร์สองอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ช่วยกูด้วยเหี้ยมาไงเนี่ย
หายแล้ว ไม่ทันอ่ะ
แต่ว่าใหม่ครับพี่บาสโอเคค่ะ พี่คนเดิมหายไปไหนกำแพงพุนเออกำแพงพุนเลยเมื่อกี้ไม่ก็ส่วนลูกซองมันไม่มีอะไม่งั้นมันบึ้มตายไปแล้วเนี่ย อ่อยเหยื่อไงเมื่อกี้อ่อยไปก่อน
เฮ้ย
อ๋อ
กูตายอีกแล้ว
ฉันคนนี้ ฉันก็รักเธออยู่ดี เอาหมอนรองรู้สึกว่าไม่เอาหมอนรองแล้วยิงไม่ค่อยโดนเลยยิงยากอะเอาหมอนรองเลย บางทีเล่นต้องใช้หมอนรอง ย่ามาแล้ว ฮัลโหลมาแล้ว สถานการณ์ไก่เราเป็นไงบ้าง
อาการเบอร์สองตายแล้ว
เที่ยวออนไลน์ไปโยนเลยโหแล้วบอกอยากกินไก่มึงโยนทำไม
กูจะกินไก่อะกูตายไม่ไหวละ
ไปด้วยช่วยไปด้วย
ขับไหม
มาเดี๋ยวซิงให้ คันนี้แม่งแบบพร้อมหลับ อุ้ยมันก็แรงอยู่นะ มันก็แรงเก้าสิบอยู่นะนึกว่ามันไม่แรงเอ้า รถถังจริงเนี่ยข้ามหินไม่ได้
เนาะ ไม่แต่พี่ออปติมัสแรงกว่านะ
มันดูขับ ใช่ร้อยสี่สิบอ่ะคันนั้นอะ โทรตามมาเป็นแนวหน้าครับหน้าเอง เป็นไงล่ะโคตรเท่ แต่มันไม่มี damage มันน่ามี damage นะไอ้ปืนใหญ่เนี่ย
อืม
โกงเกินว่ะ มันจะเป็นในนี้นะ
เก็บ airdrop
เขาเอาไว้เอาไว้สแกน
ออปติมัสโมบายนะพี่
ไอ้นะ
มันจะเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์โมบายแล้วนะ ถ้ามีระเบิดด้วยอะถ้ายิงแล้วเข้า
แต่อ๋อมันสแกนได้เหรอถ้ายิงเจอมันโดนมันเห็นตัวเหรอ
damage อะ
ใช่ใช่มันจะบอกว่าว่ามีคนในบ้านมีกี่คน
อ๋อโอเคอันเพิ่งรู้แล้วเนี่ย โอเค
เขาเอาไว้สแกน มันจะขึ้นว่าว่ามีกี่คน
เฮ้ยเหลืออีกแค่เก้าคนเองไม่ไก่คุณจะพูดอะไรตอนนี้ แต่เราไม่มีออปติมัสเรามีแต่คันนี้
พี่ออปติมัสอยู่พี่ออปติมัสกำลังมา
ดูเฟสยิงไปถึง airdrop โคตรแม่นอะรถ
เออไปหาออปติมัสดีกว่าพี่ไปอยู่นอกวงอะ
มัน มันไม่มีคนขับนะเอ้ยมีคนขับนี่หว่าไปดิ
มีค่ะมีมีตอนแรกเขาอยู่เว้นลางนู่นเลยอะ
มันขับไปมันเอาไป mark เหลืองผมมาพี่ไปรอสะพานขวาก็ได้พี่เฟิร์ส
โอเค
น่าไปข้ามสะพานยัด
โอ้ขับโคตรยากเลยรถถังคันนี้จริง ขับยากจริง
มันดูมันดูไหลๆอ่ะ
จริง
เออมันดูไหลๆฟรีๆเลี้ยว
ขับยากกว่า
เลี้ยวไม่ค่อยไปอ่ะ
ขับยากกว่าพี่ออฟติมัส
ใช่อันนั้นมันเหมือนขับรถปกติเลย
ยังไงมาแล้วมาแล้วข้ามมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดิ
ข้ามมาแล้ว
เจอมันแปลงหน้ามากละ
แต่ว่า แปลงร่างไม่ได้แต่ว่าพี่เมกาทรอนยังยิงได้
โอ้มันอ้อมนอกวงมันทำอะไรวะน่ะ
อ้าว
เอออะไรมันเก็บแรงเหรอวะน่ะมึงรั่วปะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล ยิงข้ามไปแม่งเลย
<laughs>
รู้จักนเรศวรเปล่ายิงข้ามแม่น้ำอ่ะเอ้ยโดนเที่ยงขึ้น
เราไปดักข้างหน้าปะ
เฮ้ยโดนไอ้เชี่ยกูคมจัดเลยว่ะงงว่ะ
<laughs>
เคยเล่นนี้ป่ะเคยเล่น World of Tank ป่ะ ไม่เคยเล่นเหรอเกมรถถังในคอมอ่ะ
เออ
ที่มันไปให้เราประกอบรถสเติมแล้วก็ประกอบรถถังแล้วไปยิงเอารถถังไปไล่ยิงกัน
อืม อืมไม่เคยค่ะเล่นแต่พับจี
โอเค พี่บิดไลเฟียนะโอ้โหพี่วันวันพี่นุ้ยบอกว่าจะส่งปลาดุกให้เฟสไง แต่พี่นุ้ยไม่ส่งอ่ะ พี่นุ้ยบิดเฟสอ่ะเฟสเสียใจ
เอ้ยมันอะไร
เริ่มแต่พับ
เฟสนอน
ของมัน
จี
ร้องไห้เลยคืนนั้นอ่ะ
ไว้เนี่ยไอออปติมัสเอ มันไหนเนี่ย
วันเฟสนอนร้องไห้เลยถามพวกเอิญไงเบ้สิ
ออปติมัสไพร
เฟสเสียใจ
ทำไมเขาขับออกเอา
มันดิเชี่ยรถกูแรงเว้ยอ่ะอ่ะไม่ได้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 
เอาไม่ไม่ไม่
พี่เปียกต้องขอลองขับไปดิผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงวะ
ขับโคตรยากอ่ะมึงขับดูขับยากชิบเป่งอ่ะ
<laughs> ขับยาก
เวลาเลี้ยวมึงต้องเผื่อนิดนึงอ่ะมันจะถลายอ่ะ
มัน มันไม่ใช้ใจโลด้วยอะขับยาก
โหยเหี้ย
<sighs>
<laughs>
พี่ออปติมัสไปแท็ก <laughs> พี่ออปติมัสไป
ผมชอบเอ้ยดูดิแม่งโคตรแข็งแกร่งอ่ะมึงดูดิมันไต่ข้ามรถได้อ่ะ
สะพานแล้วอะ
แต่มันยิงปืนมันดิเวลาชาร์จยิงอ่ะต้องชาร์จด้วยถ้าไม่ชาร์จไม่มัน
มันไปไหนแล้ววะ
ไปสะพานตรงที่เราที่เรามากันขวามือ
บูทไม่ได้ใช่ปะได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะบูทไม่ได้ได้แค่นั้นแหละ
โคตรช้าเลย
ทำไมกูขับได้เก้าสิบมึงขับได้แค่เจ็ดสิบเองไอ้โทมึงขับช้าจังวะ
ก็ผมกดเดินหน้าค้างเลยอะ เออไม่
ไอออปติมัสรั่วจัดเลยนะมันขับวนรอบวงอยู่นะมึงดูมันทำดิเฮีย
ไม่ไม่ไม่เขาขับออกไปอีกแล้วอะขับออกไปตรงที่เขามา
เออมันขับรั่วจัดเลย
คืออะไรวะ
ไม่คือเราคือเราตามมันทำไมรถเราช้ากว่ามันมึงจะตามทำไมลากคนอื่นดีกว่ารถเราไม่มีทางตามมันทันรถมันโกงกว่า
เนี่ยมันต้องเจอมันต้องเจอเราเว้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมามามาขวาซ้าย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 
ยิงมันเลยโทนี่ชาร์จชาร์จปืนยิงมัน โดนปืนเองก็เดียวมันพังอ่ะ คมมากมึงอ่ะไปไหนก็ไม่รู้ เอาดิ
ตรงตรงไปเลยตรงไปเลยซ้ายซ้าย
โอ้ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ
ต้องกดค้าง
มันต้องกดชาร์จไว้
ไอ้คนขับออปติมัสมันคิดอะไรของมันอยู่วะแม่งไปเรื่อยจัด
อืมขวาขวาขวา
มันน่าจะให้คนคนนั่งเป็นคนยิงนะไม่ไม่ได้ให้คนขับเป็นคนยิงจริงๆแล้วอะ เพราะคนขับเป็นคนยิงแม่งยากอะ
ใช
ไอ้โทร่ตามมา
เขามีคนเดียวแน่เลยอ่ะเขาเขาไม่ลง
โหมึงยิงไม่ได้ใกล้เฉียวเคียงอะไรเลยอะ ห่างไกลกับคำว่าโดนมากเลยอะ
มันยิงยากเลยพี่ ว่ากูเล่นเกมอะไรอยู่วะโอ้ ไอ้เหี้ยมันสนุกตรงไหนวะเกมเนี้ย
อุ้ยมีคนมีคน
เลิกเล่นกันได้แล้วเว้ยคนดูอย่าเล่นเลยเกมห่าเนี่ย
มีคนปั๊ม
ปั๊ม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 ไปฆ่าปั๊มก่อนแบบแรกอะ
ไม่ได้อะ เลิกเล่นไม่ได้เติมไปเยอะ
อุ้ยโดน หัวแตกหัว
ไป
มีกี่
แตก
เอาดิเอาดิ
คน
หัวสะเบิงหัวสะเบิงหัวสะเบิง หัวแตกหัวสะเบิงหัวสะเบิง
สวยมันนอนอยู่ข้างบนมันนอนข้างบนนั่นไง
เอ้ยมัน
โดนโดนโดนหัวสะเบิง
โอ้โหเหี้ยปืนแรง
หัวสะเบิงหัวสะเบิงหัวสะเบิง หัวสะเบิงหัวสะเบิง
ทำไมกูกระตุกอีกแล้ววะ
ข้างนอกมี เออเดี๋ยวข้างนอกมี
มันยังอยู่ข้างบนปะโท
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
อ้าวมันออกไปนู่น แล้ว
Watch out!
เอาตรงนี้ออกไปแล้วมัน
Watch out!
ข้างนอกตัวนึง
อ๋อมีข้างหลัง
ตายเลยตายเลย
บินไหนแล้ววะ
มันตายเลยนะตัวเนี้ย
โอเคไอ้นั่นมันถูกไอ้นั่นมันคุณภาพเหรอที่บินหนีไปอะ
โอ้ขอบคุณครับพี่กิ่งก้อย
นี่
ขอบคุณครับ
ไป
ปะ
ไอ้อัลติมัสกูยังลั่นลันคิวขับวนรอบวงอยู่เลยมึงดูดิมันยังขับเป็นวงกลมอยู่เลย
<laughs>
ขอบคุณหัวใจครับขอบคุณครับ
ขับวนรอบวงเป็นวงกลม
มีอีเวนต์ไม่ว่า
ต้น
เก็บแรงเหรอ
แต่มาทีออกทะเลเออเกมแม่ง
ตามสวัสดีครับ ต้นตามหายไปไหนมา อื
ไม่รู้ว่าผมว่าเกมมันละมันดูไร้สาระไปว่ะผมว่ามัน
ม
มัน collab ได้นะเว้ยแต่มันไม่ควรทำออกทะเลขนาดเนี้ยมันดูแบบไร้สาระเกินอะ
เอ้ยยาร์ด
Watch out! Watch out!
ตีบอดัด
เอาสิพี่วดาจัดการ
ตีบอดัด
หลับอ๋อโอเค
สโมกอยู่มีตัวบนหลังคา
Watch out! Marked a location.
มีตัวบนหลังคา
อืมโดน ไหนดูตรงไหนว่าเราเจอมันกี่ตัวในตึกดูยังไงอะวิธีดูดูยัง
เนี่ยมันจะดูดูตรงข้างล่างอ่ะไม่เห็นหรอ
ตรงข้างล่างเดี๋ยวไปดูกัน ไปตึกไอ้โทรกันตึกไอ้โทรมีคน ค่อยไปชุบตัวเองได้ไปชุบตัวเองได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ โอเค
เล่นเลยเล่นเลยมันไม่น่ากล้ามาหรอกชุบตัวเองกัน มันมามันมา
มาวะ
ปัญญาก่อน มาเลยโดยโทรคอปปี้ไปก่อนเลย สยองกึม
อยู่ชั้นไหนไม่รู้อ่ะชั้นสองปะ
กลับบ้านเช้าอ๋อกลับบ้านเช้าโอเค
สองหรือสามไม่รู้อ่ะ
มาชั้นสองเราเลยเลย ไม่ชั้นสาม
มันไฟ มันหลายตัวสองตัวปะ
โอ๊ย ทนไฟ
โอ้ไฟไฟโอ้ยไฟไฟโอ้ย โอ้ย
ไอ้โฮมันอยู่ชั้นชั้นสามปะ
อ่าใช่แล้วก็ตรงนี้ตัว นึง
Watch out!
มาเดินตามเฟซหน่อยตอนกัน
ชั้นสองเหรอ
มันออกแล้วอ่ะมันหนี
มันเอาไอ้นี่ออกอ่ะ โอ้ยตกใจหมด
หลังกองฟังหลังกองฟัง
ไอตัวหนีไปไหนแล้ววะ
Watch out!
ผมชอบคุณสาวแม่ครับ
กว้างไหน
โอ้ยออปติมัสไม่ยังขับรถอยู่เลยกูรั่วไอ้ชนไอ้กองไฟกูดิออปติมัสเออมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บอะโดนอยู่
มันไม่โดน โดนโอ้ยเจ็บมากโดนไปอีกสองเมตร ตึกเอ้ยชนไม่โดนออปติมัสมันโดนอะไร
เอ้า มันโดนอะ มันมันโดนใครยิงไม่รู้อะ
ตายไปแล้วเหรอ
ใช่มันโดนใครยิงไม่รู้อะฝั่งซ้ายอะ
ตายไปแล้วอะไรล่ะก็ว่า สุดท้ายอะต้องยิงมันออกมา
เฮ้ยเราต้องเข้าวง
วงมาแล้ว ไปเข้าวงพ่อเห็ดมีตัวหนึ่งแล้วก็ออปติมัสตัวหนึ่งครบแล้ว
อุ้ย
อยู่ชั้นไหนห้องไหนดะทอ
ไม่ชัวร์พี่
เฮ้ยโดนได้ไงวะกูหลบแล้วนะเว้ย อ๋อป้อมเห็ดอยู่ชั้นหนึ่งเว้ยอยู่ชั้นหนึ่ง เฮ้ย โทรมึงคัดให้ได้ไก่เราโทรใหญ่พลาดป้อมเห็ดหนึ่งหนึ่งโทร ขอชมเลยกูไม่ชุบเลยอะกูให้ขอชมเลยอะอยู่หลังป้อมเห็ดเล่นไม่เป็นเล่นตรงตรงตรงไม่เป็นอะตรงไม่เป็นอะ หลังป้อมเห็ด
<laughs> เอ้ยมันสลิงมันสเก็ตมาหา
ไปเขา อุ้ยเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บมาก
กระสุนหมดเลย
Watch out!
มันปั๊มยาอยู่นะ ปั๊มยาอยู่
อะไรวะหนึ่งหนึ่ง
ปั๊มเสร็จแล้วเขาห่วงห่วงคิวห่วงคิว
อ้าวไม่ตาย
เฮ้ย ไก่กู โย